สวัสดีครับอ่าหลังจากลงคลิป อะไรนะเมื่อก่อนจำไม่ได้แล้วไม่เป็นไร อันนี้เป็นกับข้าวของผู้บ่าวยามสำราญบ้านนาเออมีปลานิลทอดตัวละสามสิบห้าบาท แล้วก็มีไก่มีตับอืม อันนี้เป็นต้มเลือดหมูจากโรงงาน ยี่สิบบาท หรือ สามบาทอืม ที่ขาดไม่ได้คือแจ่ว ปลาร้า ข้าวเหนียวอีกสองกระสอบอืมแซ่บๆหลังจากอาบน้ำเสร็จ <coughs> อ่ะเดี๋ยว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  ขอขออนุญาตลองชิม นี่ดิเป็นไงวะนะ แซ่บบ่เนาะอืม อืมโอ้ยดูปลาดิ อืม อืม อร่อย เจ๋วเลย ต้มเลือดหมูบ้านยายเตี้ย โรงงานยี่สิบบาทเป็นคูปอง โรงงานเขาจะมีคูปองให้ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทต่อวันต่อหัว อืมอร่อย แต่ปลานิล ปลานิลไก่ปิ้งไก่ทอดอะไรพวกนี้ ข้าวเหนียวอันนี้ซื้อซื้อส่วนตัว เพราะมันเป็นความมันเป็นความชอบส่วนตัว ก็คือมันเป็นความมักส่วนตัวนะ ขอขอ ขออนุญาตเว้า ภาษาถิ่น <laughs> มันเป็นความชอบ มันเป็นความชอบมันเป็นความมักส่วนตัว คันได้กินแจ่วกิน เนี่ยมันจะ มันจะแซ่บมันจะอร่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่า บ่แม่นว่า อันนี้บ่แซ่บเด้อันนี้ก็แซ่บอืมลองแล้ว แต่ที่เด็ดเลยคือนี่เลยอื้อหือ ซูมใกล้ๆดิ แต่ก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าใครที่ไม่กินปลาลงปลาร้าอะไรก็ ก็ไม่ว่ากันแต่ก็อย่าว่า อย่าว่าน้องเด้ออย่าว่าผมเด้อ คือว่า ของอร่อยมันแล้วแต่คนชอบอืมของแซ่บมันแล้วแต่คนมักก็ว่ากันไปครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ รัก ทุกคน <laughs> ขอบคุณครับ